นั่งห่วงยางเอาอะไรมาเปียกอ่ะ จะเราเป็นหนังยังความลึกงาน save ชีวิต
save ชีวิตเอาละค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงใหม่นะครับ ตอนนี้ก็จะมีสาระนิดนึงก็คือ วันนี้เราจะมาถามเพื่อนๆว่าเพื่อนกลุ่มเราเนี่ย ก็คือว่าในสิบปีข้างหน้าเนี่ยเรามองอนาคตของเราเนี่ยยังไงบ้างมันอาจจะเป็นคำถามที่เป็นทางการนิดนึงทุกคนแต่ก็แบบเออเผื่อเก็บไว้เผื่อมาดูในอนาคตไงก็แบบ อนาคต สิบปีเราจะเป็นไงอ่ะมาเริ่มที่มึงก่อนคนแรกสิบปีข้างหน้ามึงมองมึงไปในทางไหน
อยากเป็นนักว่ายน้ำโอลิมปิก ฉันอยากมีแฟนมีใครชอบฉันอะอยากมีแฟนนะ จะมีใครชอบไหม จะมีใครชอบฉันปะ
ก็คือสิบปีข้างหน้าอยากมีแฟน
เอออยากมีแฟน
แล้วก็ยังเป็นอย่างนักกีฬาว่ายน้ำเหรียญทองด้วย
อยากเป็นนักกีฬาว่ายน้ำซ้อมก่อน
มึง คลิปเนี่ยหาสาระอะไรไม่ได้เลยขอจริงจัง
สิบปีข้างหน้าหรอฉันก็มองว่าฉันก็ สวยแล้วก็ต้องมีแฟนที่ดีแน่เลย
มึงกลับ มึงกลับไป ไม่ได้อะไร ต่อไปเป็นคนที่สองเยโย่
ฮะ
หล่อนก่อนเลย
เอาแบบทางการเหรอ
เอาแบบทางการแบบมีสติมีสาระสิบปีข้างหน้าหล่อนมองตัวเองยังไง
ฉันจะไปเป็นนายกรัฐมนตรี
เอาอีเฮียนี่เอาแบบจริงจังขอแบบจริงจังจริงใจไม่ปล่อยใจสนุกสนุกเออ
จริงจังจริงใจเหรอ ฉันก็จะเป็นเภสัชกรที่ดี
อืม
ไม่สวยกว่าฉันเยอะแล้ว
อายปาด
เปียงหน้า
ใช่
ทำงานอยู่ที่ไหนสักที่ซื้อคอนโดสวยๆอยู่ อายุเท่าไหร่แล้ววะสามสามป่ะ
เออ เออทำสาม
มีคอนโด มีแฟนแต่งงานยังไม่รู้ แต่คิดว่าอยากมีคอนโด
เออ ว่ายน้ำเหมือนเขาไหมวะ
อยากเป็นนักว่ายน้ำโอลิมปิก
จะว่ายน้ำไหม
ไม่ไหว
อ่ะเดนีมานี่
อีกสิบปีข้างหน้า ฉันก็อยากมีการงานที่ดี มีครอบครัว
มึงเข้าใจวันนี้กูเล่นเล่นเรือยังที่ทะเลอะ
เนาะมีครอบครัวที่ดีและฉันก็จะอยากแบบอยู่บ้านข้างๆกับเพื่อนอะไรประมาณนั้น
เอาแล้วเพื่อนอยากอยู่ด้วยไหม
ไม่อยาก
เออไอ้เหี้ยอยู่ด้วยกัน
เซฟใส่อะไร ต่อไปเป็นคนถัดไป
อยากมีกิจการเป็นของตัวเองแบบว่าที่อยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่ฉันไม่ต้องทำงาน
เออ เออให้เงินมาทำงานตัวเองเอออันนี้เป็นความคิดที่ดี พวกมึงไม่ฟังเพื่อนพูดสิบปีข้างหน้าเลยเนี่ยตัวอย่างไม่ดีอ่ะ
จบแล้ว
จะมีเงินเกินสิบล้าน
กูขอยืมสักห้าแสนเนี่ย เกินสิบล้านอุ้ยเมื่อกี้ท่ามันได้นะ คนนี้อยากมีเงินเก็บสิบล้านนะครับทุกคนส่วนอีเฮียบีม
ไปไหนเราก็ไม่รู้
อ่ะ มาเริ่มที่กูก่อน
วันวัน
ในอนาคตสิบปีข้างหน้านะฟังกูอยากเปิดร้านขายยาสิบสาขาแล้วกูก็มีเงินรวยๆ
อืม
มึงเห็นนั้นแต่กูหยิบโทรศัพท์
แต่กูจะไม่ว่ายน้ำเหมือนมึงนะ
แต่แกจะรวย
ฉันอยากรวยฉันอยากมีเงินฉันอยากมีกิจการเป็นของตัวเองอาชีว่าอนาคตฉันต้องแบบ ทำงานน้อยลงแต่ได้เงินมากขึ้น
โอ้
เป็นเรื่องที่ดีไหมแกว่า
เรื่องที่ดีถ้าทุกคนว่ายน้ำ
แล้วอย่าพึ่งนะแต่ว่าการเป็นนักกีฬาว่ายน้ำแบบแกมันก็ได้เงินเยอะกว่าไหม
แต่ถ้าเป็นโอลิมปิกอ่ะไม่เห็นตัวเองเลยแต่ถ้าเป็นโอลิมปิกอะมันจะได้เงินเยอะ
แต่ฉันว่าถ้าฉันมีกิจการของราคาตัวเองอะฟังมันไม่รวยเท่าหล่อนแน่เลย
ไม่รวย โอลิมปิกรวยกว่าอยู่แล้วโอลิมปิก
สไลเดอร์จัดปาร์ตี้ที่คอนโดที่แกจะพูดไว้
ในอีกสิบปีข้างหน้าหล่อนมองอนาคตตัวเองเป็นไงยา อีเหี้ย
อีเยโยงดอก
หล่อนมองตัวเองเป็นยังไงในอีกสิบปีข้างหน้า
ฉันมองว่าฉันจะมีผัวรวย แล้วก็รวยแล้วก็รวยฉันจะซื้อแบรนด์เนมชาแนลสิบใบ
อ่ะแล้วหล่อนไม่ไม่อยากทำงานบ้างเหรอ
ฉันก็อยากทำงานฉันอยากไปต่างประเทศฉันอยากกอผัวแดกฉันไม่อยากทำงานเองแค่นี้แหละฉันอยากรวย
แค่นี้ โอเครักสบายกันหมดทุกคนเลย ปีห้าทำอะไร มีว่ามึงได้
ประเดี๋ยวประเดี๋ยวนี่นักดนตรีเล่นเพลงอะไรกันเฮ้ย จัดเอ้ยจัดอันนั้นเคยคืนก็มันสู้ถ้าจัดเอ้ยจัดอันนั้นเคยคืนก็มันสู้จะต้องประการันดูเคยแบถ้าสอบง่าย
อีกได้อีกได้อีก ได้อีก
จัดเอ้ยจัด
หลีออกเลยค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของเรานะครับที่
อย่าแกล้งนะ
ไม่ได้แกล้ง
ฉันเคยดูนะ
เอาแบบจริงจัง
เอาขึ้นก่อนแพ้ขึ้นสุดท้ายแพ้
ขึ้นก่อนแพ้อ่ะฟัง
เอางี้ลงไปลืมตาเจอกันในน้ำเลย ตามไปแล้วไม่เก่ง
ไม่ต้องมีใครขึ้นใครขึ้นก่อนอ่ะคนนั้นไม่ได้ผัว
เออ
วายใจ
เอา
อ้าวหนึ่ง
จ้องตาเลยนะ
จับมือ หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง สาม ฟังนะ ฟังฟังฟัง ที่บอกว่า อยากมีผัวกูสู้สุดใจอ่ะเชื่อ
เดี๋ยวฟังนะกูดูใจน้ำอ่ะ มีทุกคนเลยไม่เห็นหน้าใคร กูจ้องตาจริง
อันนี้เป็นหนึ่งกิจกรรมอ่า mission เล็กๆน้อยๆนะครับที่บ่งบอกได้ถึงพฤติกรรมของเพื่อนเราเรียกว่าอยากมีผัวกันสุด
สู้สุดใจอยู่แล้ว
ไม่ได้ว่าเพื่อนจริงใจนะไม่ได้ว่าเพื่อนจริงใจนะ
หนึ่ง
เพื่อนแบบ
สอง
หนึ่งสาม
อู้ แล้วลงไป
จะมีผัวเลย
โอ้น้อยออก
นั่น
หนักเยี่ย
อีบีมเป็น
อีโง่ควาย อันนี้ก็ชนะ อันนี้ก็สนุกแล้วแหละ อีบีมแย่งไม่ได้
บีมไปอยู่ตรงกลาง เฮียนี่
มึง ฟังนะต่อให้ไม่อีบีมก็โง่เพราะว่ามันเหนื่อยนะ แย่งกับคนนู้นคนเนี้ย
เหนื่อยนะ อีบาง
จัดเอ้ยจัด
អើយចាត់អាណិតអើយខ្លួនក៏មិនស្រួលថាចាត់អើយចាត់អាណិតអើយខ្លួនក៏មិនស្រួលកដលបការិនឌូ
จัดเอ้ยจัด
ថាសពថ្ងៃ
ไอ้วงไอ้ยาอีทางโดนหล่อน กรรมการกรรมการ
เอาที่มากดอันนึง
เอาซูชิมา
หนึ่งสองสามไป
អាណិតអើយខ្លួនក៏មិនស្រួលថាចាត់អើយចាត់អាណិតអើយខ្លួនក៏មិនស្រួលកដលបការិនឌូលឃើញបេះថាសពថ្ងៃ
นี่
ไหวไหว กูอยู่ที่เดียวกัน กูอยู่ที่เดียวกันนี้อ่ะ
กันไว้กันไว้ หนึ่ง
ก็มาดิ
สอง สอง
บีม ดำไปปลาอีอ่ะ ดำกูดำ
มึงกลับมาดิมึงกลับมามึงกลับมา
มา มึงกลับมาตั้งเล่นมา ฟังนะกูดำไปปลาจบ หลบได้หลบเลยเหี้ย แพ้แล้ว ไม่ตายเหี้ย
กูมี first aid กูมีปืนรัวๆ โอ้เดี๋ยวเกมเหนื่อย
กูชนะ
ตายคนแรก มึงตายคนแรก
กูชนะ
สรุปใครชนะไหว
กู
กู ฉันดำน้ำไปปลาแล้วนะ
ชนะเอาไปเถอะ
แม่ได้ลิงชิง
อย่าเล่นจริงบอลอันง่ายกว่ากูไม่ยุ่งกับอีพี
เราเรากิ้งลงไป
แบ่งเลย
ฟังนะเขาบอกเขาบอกพอดี
สามทีมกูฟังดี ไหน ไหน
ใครเอาเกงในแช่อ่าง มีกางเกงในทุกที่ใครเอาเกงในแช่
ร้องปริศนาหมายเลขเจ็ดผมขอฟังเสียงคุณ
โฟร์เฮ้ยขอโฟร์ขอโฟร์
ร้องเพราะคนนี้เพราะ
โอเค ดำน้ำมันหนึ่ง แหว
อีบีมบอกว่าอะไรนะจะจะกิน
อันนี้เป็นแบบไม่มีไม่มีน้ำตาล
อีบีมบอกว่าจะกิน
ฉันอยากกินแบบไม่มีน้ำตาล ฉันจะกินแบบไม่
เขาเรียกว่า
ช็อต feel อีเวน
แบบไหนอร่อย
แบบนี้
อ้วน
ไม่อ้วนน้ำตาลเป็นอ้อยน้ำตาลเป็นอ้อยไม่อ้วนน้ำตาลเป็นอ้อยผัก
เลย กูนั่งปากเขาพูดอยู่ อุ้ยทำอะไรอ่ะฉันอยากกินผักผัก อยากกินผลไม้
ผลไม้อยู่แล้ว
ผลไม้อยู่แล้ว
เขาบอกว่าอันเนี้ย เปรี้ยวกินแล้วแตกกระดกแล้วผู้ชายกินแล้วควยกระดก แต่โนดมาดูแน่กูแค่นี้
เออน่ากินมาก
เชฟไหว
นี่เป็นคนทำ
ผู้ช่วยเชฟ
ท้องเสียโทษอีนี่ คนรอกินคืออีนี่
ค่ะก็คือเดินมาแล้วมาหอมมาก ไม่ไหวแล้ว
จอบ
ซึ่งก็เป็น
ทำไมแกไม่แกแกล้งเพื่อนอยู่นะยายฟางเพื่อน
อันนี้ในตำนาน อ่ะโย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  สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็คือมาคาเฟ่กันนะหนึ่งสองฟังทำอะไรโอ้ โอ้โอ้โอ้สองสาม สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วแล้วก็เมื่อกี้ไปถ่ายรูปที่คาเฟ่มาครับทุกคนเดี๋ยวเอาบรรยากาศมาฝากนะครับไป อันนี้ vlog นี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอ่า yahaplanX ไปเรื่อยนะครับเจอกันที่ใหม่ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย สองสาม
ประเดี๋ยวประเดี๋ยวนี่นักดนตรีเล่นเพลงอะไรกัน จะได้จัดอันนั้นเคยคืนก็มันสู้ถ้าจัดเลยจัดอันนั้นเคยคืนก็มันสู้ก็ตลปการันดูเคยไป